มาสูงกะมาสูงไปพี่น้องค่ะก็ก็ทั้งเสียงค่ะเนาะวันเมื่อในก็เห็นลิกไต้ในค่ะเนาะนั่นก็เรียนภาษาไทยใหญ่ในค่ะเนาะในตอนนี้ก็เป็นตอนที่ แปดสิบสองในค่ะเอาค่ะเฮาได้เห็นเกี่ยวกับเลยลองสั่งในเฮามาด้วยค่ะเนาะมาด้วยพร้อมกันค่ะเอาค่ะ ตัวอันตั้งเป็นอันตีปล่อยพี่น้องค่ะได้หันมาเร็วได้ในค่ะเนาะตัวที่หนึ่งในในค่ะเนาะมันจะเป็นตัวเสียงเคียตัวเร็วในค่ะเนาะตัวเคียตัวในบนห้องเป็นตัวเสียง R ในก็เลยค่ะมันเป็น R นั่นค่ะเนาะก้อยกามันเตหางมันจะยาวอีกหนึ่งเห็นไหนค่ะเนาะก้อยกากำในปอตัวเสียง R ตัวในมีตัวเสียงแพทย์ตั้งหลังมันในค่ะเนาะในค่ะตัวเสียง R ตัวนั้นมันกลายเป็นตัวเสียง R ปอดแปดเห็นไหนค่ะเนาะก็เปิ้นนั้นก็เฮาได้มาเห็นเกี่ยวกับเลยตัวเสียง R ปอดที่มีตัวแพทย์ตั้งหลังมันในค่ะเนาะ พอมาด้วยในลีกไทยในค่ะเนาะในลีกไทยในในสระอาในก็ ปิ้งมันอ่ำมีตัวแพทย์ในก็มัน ก็ยังเป็นตัวสระอาอยู่ค่ะเนาะยก็ป้นเป็นตัวแพทย์ในก็มันก็ยังเป็นตัวสระอาในห้างพังมันอ่ำเรียกลายกว่าในค่ะเนาะเพื่อกาเพราะว่าในลีกไต้เฮาไหนมันก็บ่มีตัวแพทย์ตั้งหลังมันซ้ำติเรียกลายกว่ากลายเป็นเสียงอาปอดแปดเห็นไหนค่ะเนาะเมื่อใดก็เฮาได้เห็นในก็ได้เห็นเกี่ยวกับรอยก้าแพทย์ ในค่ะเนาะจำหนังในค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดในค่ะเนาะยาวแถวอันนึงก็เป็นตัวเสียงอาปอดก่ายขึ้นในค่ะเนาะเฮาจะได้เห็นนะคะเอาค่ะเฮามาตัวค่ะเนาะ ตัวอันตั้งเปิ้นในก็เป็นตัวเสียงอาปอดในค่ะเนาะก้าแพทในค่ะตัวเสียงก้าแพทตัวนี้ก็บ่มาตัวในลีกใต้ของเฮาในก็ที่มีอยู่ค่ะเนาะเช่นหนังว่าอันไหนค่ะเนาะก็เฮาได้หันได้ว่าเป็นตัวเสียงมาอาปอด ก้าแพทยักษ์ หมากในค่ะเนาะ หมากตัวนี้ก็เช่นหนังว่าเป็นหมากไม้ในค่ะเนาะหมากไม้ก็เป็นมา ก่ายขึ้นจำเตอไม้ในค่ะเนาะหมากไม้ก็จะเป็น ผลไม้นั่นขนาดเนาะหมากไม้นะครับก็ก็พอติดมาเป็นหมากโอเช่นนั้นขนาดเนาะส้มโอนะครับเฮาแต่มามา อาปอด กาแพทยักษ์หมากนะครับเนาะอาตึดสองว่าแพทโอจำนาก็เป็น โอนะครับเนาะหมากโอก็เป็นส้มโอในก็เลยค่ะเนาะแล้วทางอันนึงก็เป็น หมาก หมากจอกนะครับเนาะจอกนะครับเนาะก็อ่านว่าหมากจอกนะครับเนาะเอาค่ะก็เป็นหมากจอกนะครับแถวอันนึงพอมาด้วยในตัวเสียงกาเพชรนะครับเนาะ ก็พอมาด้วยในก็ ตัวเสียงต้านะครับเนาะอาปอด กาเพชร ยักษ์นะครับเนาะอ่านว่าตากนะครับเนาะ เต้นอย่างว่าผ้า แค่ผา ยักษ์จำพานะครับเนาะอ่านว่าเขาตากผ้านะครับเนาะตากผ้าตากโคนนั่นขนาดเนาะนั้นก็เป็นตัวเสียง ตากอาปอดค่า ตืดสองว่าแพทย์ค่ะเนาะเฮาว่าเตตากโคนะครับเนาะค่าตืดสอง ว่าแพทย์โขจำนาโคนะครับอ่านว่าตากโคนะครับเนาะ แล้วก็แทงอันนึงพอเฮามาด้วยเนี่ยก็เป็นตัวเสียงมันฮ้องว่าตัวเสียงจ้าในก็เลยกันเนาะเพราะที่มาด้วยกันนะก็เป็นตัวเสียงจ้าอาปอดกาเพชรยักจำจากนะครับเนาะจะหนังว่าจากไถนะครับเนาะถ้าก่ายขึ้นไถนะครับก็เป็นจากไถนาในก็เลยกันเนาะหน้าเคียหนานะจำนาก็เป็นนานะครับเนาะจากไถนาในค่ะเนาะนั่นก็เป็นตัวอย่างในการใช้ตัวเสียงอาปอดกาเพชรในค่ะเนาะก็ข้อความมันก็เตมีนำเลือเสียในในขณะก้อยการในตอนในก็เขาเอามาผักเป็นข้อความอิดอิดอิดอ่อนๆในขณะตอนตาตัวใจอาปอดกาเพชรนะครับเอาค่ะเฮามาด้วยทางอันนึงก็เป็นตัวเสียงตาเพชรในขณะก็เป็นดอเด็กสะกดในก็เลยค่ะเนาะก็อาปอดในเช่นว่าตัวมันมีตัวเสียงในขณะเนาะกาอาปอดตาเพชรยักษ์ในขณะก็เป็นกาดนะครับเช่นว่ากาดในก็บอกว่าเป็นในขณะเนาะในก็อะไรค่ะเช่นว่าเฮากว่าเข้ากาดในขณะเนาะเข้ากาดค่าว่าแพทย์เขายักจำเข้านะครับก้าอาปอดตาแพทย์ยักษ์ในขณะเนาะกาดในขณะเช่นว่าเฮากว่าซื้อพักตีเนื้อกาดในก็เฮาก็ใจตัวในขณะเนาะตัวเสียงกาพอดอ่ะกากาอาปอดตาแพทย์ในขณะยักษ์นะครับก็เป็นเข้ากาดซื้อพักเนื้อกาดในก็อะไรกันเนาะแล้วก็ทางอันนึงในก็เป็นตัวเสียงเช่นว่าเป็นมันขาดในก็อะไรกันเนาะค่าอาปอดตาแพทย์ยักษ์ขาดในค่ะเนาะเช่นว่ามันปุดขาดในค่ะเนาะก็เป็นตัวเสียงป้าในค่ะเนาะตืดตาแพทย์ในค่ะเนาะจำนาก็เป็นปุดในค่ะเนาะปุดขาดนะคะค่าอาปอตาแพทย์ยักษ์ขาดนะคะเนาะก็เป็นปุดขาดนะคะปุดขาดนะก็มันมันขาดกว่ามันนั่นกว่าเห็นไหมคะเนาะแค่อันนึงก็เป็นตัวเสียงพอที่มาลาดเนี่ยก็เป็นเจ้อจาดนะคะเนาะจ้าตืดสองต่างว่าแพทย์เจอจำไตนะคะเนาะเจอนะคะเจอจาดจ้าอาปอดตาแพทย์ยักยักจำค่ะนะก็เป็นเจอจาดนะคะเนาะต้ากายขึ้นจำนาก็เป็นเจอจาดไตนะคะเนาะก็เป็นในขัดตอนตาตัวใจตัวเสียงตาแพทย์นะคะเนาะเอาค่ะแทงอันนั้นพอมาด้วยในก็เป็นตัวเสียงค่าในก็ไรอำนั้นก็เป็นตัวเสียงซ่าในก็ไรค่ะเนาะพอเดี๋ยวมาใส่ตัวเสียงในค่ะก็มันมีข้อความอย่างอันนึงเป็นตัวเสียงอ่าซ่านะคะเนาะซ่าอาปอด ตาแพทย์ยักษ์ศาสตร์นะคะเนาะพอมาด้วยก็เป็นศาสตร์นะก็เจ้าหนังว่าเป็นเสือนะคะเนาะเสือก็เป็นนั่นก็เสือศาสตร์นะคะเนาะซาตึดสองต่างว่าแพทย์เสือยักษ์เสือนะคะซาอาปอดตาแพทย์ยักษ์ศาสตร์นะคะนะก็เป็นเสือศาสตร์นะคะเสือศาสตร์ตัวนี้ก็เป็นปูเสือนะคะเนาะปูเสือนะคะนะคะเนาะปูเสือนะคะก็เป็นเสือศาสตร์นะคะเนาะเจอจัดนะคะเนาะแล้วก็ทางอันนึงก็เอามาตัวนี่ก็เป็นตัวเสียงป้าแพทย์นะคะเนาะป้าแพทย์ตัวนี้นะคะป้าแพทย์ก็ป้ามาตัวนี่ก็เจ้าหนังว่าเป็นอ่าเข้ากาบในก็เลยค่ะนะป้อได้รัดค่ะค่าว่าแพทย์เขายักจำเข้านะคะเนาะเข้ากาบนี่ก็ก้าอาปอดป้าแพทย์ยักษ์นะคะเนาะเข้ากาบนะคะเนาะอันนั้นก็มันหยาบนะคะเนาะเช่นหนังมันหยาบเนี่ยก็เป็นมาหน้าแพทย์มันจำนามันนะคะเนาะย่าอาปอดป้าแพทย์ยักษ์หยาบนะคะเนาะมันหยาบนะคะมันหยาบก็จะหนังว่ามันมันยากในก็เลยค่ะเนาะมันยากในก็เลยค่ะถ้าอันนึงก็เป็นตัวเสียงหยาบหนานะคะเนาะย่าอาปอดป้าแพทย์ยักษ์หยาบนะคะเนาะหน้าแค่หนายักษ์หนานะคะเนาะก็เป็นหยาบหนานะคะเนาะสองตัวในค่ะเนาะก็เป็นหยาบหนานะคะเนาะก็บอกว่ามันยากยากมากนะคะเนาะหยาบเต้ในก็เลยค่ะเนาะเขาจะใส่ตั้งหลังมันว่าเป็นหยาบนะคะเนาะหยาบเต้นะคะเนาะหยาบหนาในก็เลยค่ะเนาะอันนั้นก็แทงอันนึงในป้อเตมาตัวก็หาบในก็เลยค่ะเนาะอ่าเจ้าหน้าเฮาหาบหามเจ้านั่นค่ะเนาะหาบโคในก็เลยค่ะก็เป็นตัวเสียงห้าอาปอดป้าแพทย์ยักษ์หาบนะคะเนาะหาบโคในก็ค่าตึดสองว่าแพทย์โขจำนาโคนะคะเนาะอ่าหาบโคนะคะอันนั้นก็จอยนะคะเนาะจอยกันหาบนะคะเนาะจอยกันหาบในก็เป็นตัวเสียงป้าแพทย์เห็นไหนคะเนาะเอาค่ะมาตัวถึงอันนึงก็เป็นตัวเสียงยาวค่ะเนาะตัวแพทย์ตัวเสียงยาวในก็เป็นตัวเสียงหน้าแพทย์นะคะตัวนี้ค่ะเนาะตัวเสียงหน้าแพทย์นะคะก็พอมาตัวในก็ตัวในค่ะเนาะจะนังว่าการนะคะเนาะก้าอาปอดหน้าแพทย์การนะคะเนาะจะนังว่าการงานนะคะเนาะง่าอาปอดหน้าแพทย์งานจำนางานนะคะเนาะแทอันนึงก็เป็นเหตุการณ์นะคะเนาะห้าเอต่างตาแพทย์จำนาเฮ็ดนะคะเนาะก้าอาปอดหน้าแพทย์ก็เป็นเหตุการณ์นะคะเนาะเหตุการณ์นะคะอันนี้ก็พอติดตามมาจ่องเหตุการณ์เมื่อไหร่นะคะเนาะพอติดตามก็จ้า ဝႁွႆႈ ငၽႅတ်ႈ ယၵ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယၵ်းၸွင်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယၵ်းၸွင်ႇ ၼႆၶႃႈ။ ႁ ဢေတၢင်ႇ တၽႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ႁဵတ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸွင်ႇႁဵတ်းၵၢၼ် ၼႆၵေႃႈပဵၼ် ၵ ဢႃပွတ်း ၼၽႅတ်ႈ ၵၢၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မ တိုတ်ႉသွင် တၢင်ႇ ဝၽႅတ်ႈ မိူဝ် ယၵ်းၸမ်ႈ မိူဝ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼ ၵၢႆႇၶိုၼ်း ၼႆ ၸမ်ႈတႂ်ႈၼႃႇ ၵေႃႈပဵၼ် ၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈပဵၼ် ၸွင်ႇႁဵတ်းၵၢၼ်မိူဝ်ႈၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်တွၼ်ႈတႃႇတူဝ်သဵင် ၼၽႅတ်ႈ ၼႆၶႃႈ။ ၵေႃႈတူဝ်သဵင် ၼၽႅတ်ႈ ၼႆႉၵေႃႈ တေမီးလၢႆလၢႆမဵဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ တူဝ်သဵင် ၶ ၶႃႈၼေႃႈ ဝၽႅတ်ႈ ၶဝ် ယၵ်းၸမ်ႈ ၶဝ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သ ဢႃပွတ်း ၼၽႅတ်ႈ သၢၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ ၶဝ်ႈသၢၼ် ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ อ่า ข้าวสาร ข้าวสาร นะครับ ข้าวสาร ข้าวเปิด ข้าวสาร ข้าวสุก นะครับเนาะ แทงอันนึงก็เป็นตัวเสียง อ่า วานนอกนะครับเนาะ วานนอกก็เป็นว่า อาปอดหน้าแพทย์หวาน อ่า ยักษ์จำบานนะครับเนาะ หน้า ว่า ว่าหอยค่ะเนาะ ตัวนี้ค่ะ ก้าแพทย์ยักษ์จำนอกนะครับเนาะ วานนอกนะครับ วานนอกนะครับ อันนั้นก็ วานหน้านะครับเนาะ วานหน้านะครับพอมาด้วยนะครับเป็นตัวเสียง ว่า อาปอด หน้าแพทย์หวาน หน้าแค่หนายักหนานะครับเนาะ หวานหนานะครับเนาะ อันนั้นอันนั้นก็เป็นจ่องหวานนะครับเนาะ จ้าว่าหอยงาแพทย์ยักษ์นะครับเนาะ จ่องนะครับ หวานนะครับ นะครับเนาะ จ่องหวานแน่นะครับเนาะ เจ้าหนังว่าอร่อยไหมไหน หวานตัวนี้ก็มันก็มีที่ปองว่าอร่อยไหมในก็เลยค่ะเนาะ อันนี้ก็เลยหลายเมี่ยวนะครับ แต่อันนึงพอมาด้วยเนี่ยก็ เป็นตัวเสียงเกอหวานนะครับเนาะ เกอหวานนะครับเนาะ ก้า ตึดสองว่าแพทย์ นะครับเนาะ ก้าตึดสองต่างว่าแพทย์นะครับเนาะ เก๋อนะครับ ว่าอาปอด หน้าแพทย์หวานนะครับเนาะ เก๋อหวานตัวนี้ก็บอกว่าเป็น น้ำตาลนะครับเนาะ นะครับ น้ำตาลนะครับเนาะ ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นน้ำตาลนะครับเนาะ น้ำตาลนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแท่งอันนึงในตัวเสียงหน้าแพทย์นะครับเนาะ ตัวเสียงหน้าแพทย์พอมาด้วยเนี่ยก็เป็นตัวเสียง อันมันมีเจ้าหนังว่าขี้ข้านนะครับเนาะ เพราะเดี๋ยวเราถึงว่าขี้ข้านในค่า ต่างคาดแกนขี ยักษ์จำคีนะครับเนาะ ค่าอาปอด หน้าแพทย์ขาน จำเตอก็เป็นข้านนะครับเนาะ อ่านว่าขี้ข้านนะครับเนาะ เอาค่ะ มาตัวอย่างในก็เป็นตอนตาตัวเสียงในค่ะเนาะ มาแพทย์นะครับอาปอดมาแพทย์นะครับเนาะ เอาค่ะ เอาเดี๋ยวเราเห็นในก็เป็นตัวเสียงเจ้าหนังว่าห้องความนะครับเนาะ ห้าว่าหอยนะครับเนาะ งาแพทย์หองจำเตอห้องนะครับ ก้า ก้อยเตอค่ะเนาะอาปอด มาแพทย์ก็เป็นจำนาก็เป็นห้องความในค่ะเนาะห้องความอันนั้นก็เป็นความลาดในค่ะเนาะ ก้าก้อยเตออาปอดมาแพทย์จำนาความในค่ะเนาะความลาดในค่ะล่าอาปอดในค่ะเนาะ ตาแพทย์ยักจำลาดในค่ะเนาะอันนี้เขาก็ได้เห็นมาตอนดาเป็นตัวเสียงตาแพทย์ตัวในค่ะเนาะเอาค่ะก็ความลาดอันนั้นก็เป็นลาดความในก็เลยค่ะเนาะลาดความล่าอาปอดตาแพทย์ ยักจำลาดในค่ะเนาะก้าก้อยเตออาปอดมาแพทย์จำนาความในค่ะเนาะก็อ่านว่าเป็นตัวเสียงลาดความในค่ะเนาะลาดความในค่ะลาดความในค่ะเนาะอันนั้นก็ป้อที่มาด้วยในก็เจ้าหนังว่าเฮาเคย ถามในค่ะนะความถามความตอบเจ้านั่นขนาดเนาะถามถามด้วยเจ้านั่นค่ะเฮาก็เตือใจตัวเสียง มาแพทย์อาปอดเหมือนกันกันเนาะเจ้าหนังว่าถามในค่ะเนาะ ความถามในค่ะเนาะ อาปอดในค่ะเนาะจำนาถ้า อาปอดมาแพทย์ถามใน ถามในค่ะเนาะอ่านว่าความถามในค่ะเนาะนั้นก็ถามสังในค่ะเนาะถามสังถ้า อาปอดมาแพทย์ถาม ซ่า งาแพทย์สั่งในค่ะเนาะก็อ่านมาเป็นถามสังในค่ะเนาะถามสังตัวนี้บอกว่าถามอะไรในก็ไรค่ะเนาะ ความถามตัวนี้บอกว่าเป็น คำถามในก็ไรค่ะเนาะนั่นก็เป็นตัวเสียง มาแพทย์ในค่ะอันนั้นก็ แทงอันนึงที่เฮาไล่ยามเห็นกันในค่ะเนาะก็เป็นป้อเป็นลอง ป้ายนับนึงค่ะเนาะก็เป็นหนึ่ง สองในค่ะเนาะหนึ่งในก็หน้าตืดต่างงาแพทย์ยักษ์จำหนึ่งในค่ะเนาะสองในก็ซ่า ว่าแพทย์อ่าว่าหอยค่ะเนาะซ่าว่าหอยงาแพทย์สองนะคะกำในพอเฮาเฮาเดี๋ยวมาใจตัวเสียงมาแพทย์ตัวในค่ะนะก็เป็นตัวเสียง ซ่าค่ะนะอาปอดมาแพทย์ก็เป็นสามในค่ะเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าในเฮาก็ใจตัวในค่ะเนาะตอนแต่เป็นสามให้ในค่ะเนาะ เอาค่ะแทงอันนึงในเฮามาตัวในก็เป็นตัวเสียง ง่าแพทย์ในค่ะเนาะอาปอดง่าแพทย์ในค่ะก็ พอมาตัวในก็เฮาได้เตรียมเป็นในค่ะเนาะ ค่า อาปอดง่าแพทย์ขางในค่ะเนาะขางตัวนี้บอกว่าหึงในก็เลยค่ะเนาะหึงหวงนั่นค่ะเนาะหึงในก็เลยค่ะเอาค่ะในค่ะเนาะแล้วก็ทางอันนึงก็ ขางในค่ะเนาะพอเดี๋ยวมายักจำเนี่ยก็เป็นคางในค่ะเนาะต้า อาปอดหน้าแพทง่าแพทย์ค่ะเนาะจำนาก็เป็นคางตั้งในค่ะเนาะคางตั้งในค่ะอันนั้นก็ ขนตั้งในก็เลยค่ะเนาะค่าตืดสอง หน้าแพทย์ขนในค่ะเนาะต้าอาปอดง่าแพทย์จำนาก็เป็นขนตั้งในค่ะเนาะขนตั้งตัวนี้บอกว่าเป็นถนนในค่ะเนาะข้างตั้งก็บอกว่าข้างถนนในค่ะเนาะ เอาค่ะ ထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၼႆႉ ပေႃးတေမႃးတႅမ်ႈၼႆၵေႃႈပဵၼ် ၸၢင်ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးတေမႃးတႅမ်ႈၼႆၶႃႈ ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈႁဝ်းသႂ်ႇပႃးတူဝ်သဵင် ၸႃႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၶႃႈ ၸႃႉ ငၽႅတ်ႈ ၸၢင်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈမၼ်းၸၢင် မၼ်းမၼ်းၸဵမ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းอ่า มันจางมันเจมเห็นไหนคะ มันจางมันเจมไหนคะเนาะ แต่อันนึงก็ป้อติดเตรียมในตอนตาผู้หญิงไหนคะเนาะข้อความอันที่นำนาผู้หญิงในป้อติมาต้วยในก็จะดังว่า คาจื้อในจื้อ จ้าตืดต่างว่าแพทย์ยักจำในคะเนาะจื้อนะคะ จื้อนางในคะเนาะหน้า อาปอดงาแพทย์นางจำนานางในคะเนาะจื้อนาง นางในก็เลยคะเนาะอ่าจื้อนางนางในก็บอกว่าจื้อนางนางในก็เลยค่ะเนาะนางนางในค่ะเนาะก็เข้าใจตัวเสียงงาแพทย์ตัวในค่ะเนาะตอนตาตัว คำว่านางในค่ะเนาะแต่อันนึงในก็พอมาด้วยในก็เป็นตัวเสียงใจในค่ะเนาะอันนี้ก็เขาก็จะเรียนค่ะอาปอดในค่ะเนาะอันนี้ก็เป็น นางอันนี้เป็นใจเห็นไหนค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นตัวเสียง ในค่ะตัวเสียงงาแพทย์ในค่ะเปิ้นฮ้องว่าตัวเสียงว่าแพทย์ในค่ะนะอันนั้นก็ตัวเสียงวอแหวนสะกดในก็เลยค่ะเนาะอาปอดนะคะเอามาด้วยในก็ กลางหาวนะคะเนาะ อ่า ก้าอาปอด งาแพทย์ กลางนะคะเนาะห้าอาปอดว่าแพทย์หาวนะคะ หาวนะคะนะหาวนะคะกลางหาวก็บอกว่าเป็นบนท้องฟ้าในขณะเนาะแต่อันนึงก็ หาวนะคะเนาะหาวก็บอกว่าหาวนั่นขณะเนาะเช่นว่าหาวรับหาวนอนในขณะห้า อาปอดว่าแพทย์หาวในขณะหาวก็บอกว่าหาว หาวงอนหาวนอนงงนอนฉะนั้นขนาดเนาะก็เป็นหาวในก็เลยค่ะแต่อันนึงก็เป็นประมาด้วยตัวเสียงว่าแพทย์ในก็จะหนังว่า มา อาปอด ว่าแพทย์หมาวยักหมาวนะยักหมาวซ่าอาปอดว่าแพทย์สาวในค่ะเนาะหมาวสาวในค่ะเนาะแล้วก็แทงอันนึงก็ ป้าเอต่างหน้าแพทย์ เป็นในค่ะเนาะซ่าอาปอดว่าแพทย์สาวในค่ะเนาะเป็นสาวในค่ะเนาะเป็นสาวเป็นสาวเฮ็ดในค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นตอนตาตัวเสียงว่าแพทย์ในค่ะเอาค่ะแทงอันนึงในก็ก้าอาปอดว่าแพทย์กล่าวยัก กล่าวนะคะเนาะกล่าวถึงนะคะถ้าตืดต่าง งาแพทย์ถึงนะคะเนาะกล่าวถึงนะคะกล่าวถึงในก็เลยค่ะเนาะแต่อันนึงในเฮามาด้วยตัวเสียง อันตัวเสียงค่าในก็เลยค่ะเนาะตัวเสียงค่าค่ะ ค่าก็เป็นตัวเสียงค่า อาปอดว่าแพทย์ขาวนะคะเนาะขาวตัวนี้ก็บอกว่ามันเป็นตัวสีขาวค่ะเนาะจะนำเป็นขาวในค่ะนะตัวตัวสีขาวค่ะเนาะก็กพอติดเตรียมว่าสีขาวเสื้อขาวนะคะเนาะซ่า ตึดสอง ต่าง ว่าแพทเสือ ยักจำเซอนะคะ ค่า ค่าอาปอดค่ะนะ เซอขาวนะ ค่าอาปอดว่าแพทขาวนะคะนะ ก็เป็นเซอขาวเห็นไหมคะ เซอขาว ขาวมันก็หน้าขาว โตขาวนะครับมันก็สีขาวเห็นในแทงก็อะไรค่ะเนาะแทงอันนึงในพอเฮามายักมันค่ะนะพอเฮามายักตีขาวตัวนี้ก็เป็นข่าวนะคะเนาะข่าวก็บอกว่าเป็นข่าวนะคะเนาะอ่าข่าวนะคะเช่นว่าข่าวเงานะคะเนาะค่า อาอาปอดว่าแพทขาวยักข่าว ง่าอาปอดว่าแพทนะคะเนาะข่าวเงาก็แปลว่าเฮาเป็นข่าวเป็นเงาในขณะเนาะข่าวลือในก็อะไรค่ะเนาะอันนั้นก็อ่านข่าวนะคะเนาะ พอที่มาเตรียมมาอ่านข่าวในเฮาเตอะไรเตรียมจึงหือในขณะพอมาต้วยก็เป็นตัวเสียง อา อาปอด หน้าแพท อ่านยักอ่านในขณะเนาะค่าอาปอด ว่าแพทขาว ยักข่าวนะคะก็อ่านข่าวอ่านเงาเห็นในค่ะเนาะในก็เป็นตัวเสียง มันห้องว่าเป็นตัวเสียงว่าแพทอาปอดว่าแพทเห็นในค่ะเนาะ เอาค่ะ ตัวสุดท้ายเปิ้นในอันนี้ก็เตเตแปลกเปิ้ง กว่าอีกนึงค่ะเนาะย้อนเปิ้นมันมีอาปอดเสร็จแล้วยก็มีตัวเสียงไก่ขึ้นตัวในค่ะเนาะตัวเสียงยักษ์ในก็เลยค่ะตัวเสียงยักษ์ยก็อาปอดในค่ะเนาะพอมาแตกในก็มันเตเป็นตัวเสียงสระอา ยอยักษ์เห็นไหนค่ะเนาะสระอายอยักษ์ในค่ะเจ้าหนังว่าพอติดเตรียมในก็ ก้าตืดสอง หน้าแพท โกนในค่ะเนาะจำนาก็เป็นก้นในค่ะเนาะ จ้า กายขึ้น อาปอดกันนะอาปอด กายขึ้นจำนาก็เป็น ก้นใจในค่ะนะใจในค่ะใจในก็มันเป็นในค่ะนะจ้าอาปอดกายขึ้นจำนา ใจในค่ะนะ ใจใจในค่ะนะเฮาจำได้ยินกันเนาะอ่าใจใจในกำนำพี่น้องใต้เฮาปเต ตั้งชื่อในก็นั่งนั่งใจใจในที่มีกำนำค่ะเนาะอันนั้นก็ ก้าอาปอด จำไตในค่ะนะก็เป็น ก้านะคะ ค่าอาปอด ไก่ขึ้นขายในค่ะเนาะก้าขายก็บอกว่าเป็นค้าขายในค่ะนะ นะคะ ค้าขายในค่ะแท้อันนึงก็เป็นตัวเสียง ขายโคในค่ะนะขายโคในค่ะขายค่าอาปอด ไก่ขึ้นขาย ค่าตืดสองว่าแพทโขจำนาโคเฮ็ดไหนค่ะนะก็เป็นขายโคเฮ็ดไหนค่ะแม่สายในค่ะนะ แอ ใส่มายักจำ แม่ในค่ะเนาะซ่า อาปอด ก่ายขึ้นสาย ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႄႈသၢႆ ယူႇတၢင်းၵဵင်းႁၢႆးၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႄႈသၢႆ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ သၢႆၼမ်ႉၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ သႃႇ သႃႉ ဢပွတ်း ၵၢႆႇၶိုၼ်းသၢႆၼႆၶႃႈ။ ၼ မၽႅတ်ႈ ၼမ် ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၼမ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သၢႆၼမ်ႉၼႆၶႃႈ။ သၢႆၼမ်ႉ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ သၢႆၸႂ်ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ သႃႉ ဢပွတ်း ၵၢႆႇၶိုၼ်း ၸႃႉ ၵၢင်ႇၵိင်ႇ ၵေႃႈပဵၼ်သၢႆၸႂ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သၢႆၸႂ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၶၢႆႉၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၶၢႆႉၼႆႉ ထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်သဵင် ၶ ဢပွတ်း ၵၢႆႇၶိုၼ်းၶၢႆ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၵေႃႈပဵၼ်ၶၢႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶၢႆႉၵေႃႈပွင်ႇဝႃႈ ย้าย ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ อ่า ย้าย ၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁၢႆႉၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၵ်ႈႁၢႆႉၼႆၶႃႈ။ မ တိုတ်ႉသွင် တၢင်ႇ ၵၽႅတ်ႈ ယၵ်းၸမ်ႈ မိူၵ်ႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁ ဢပွတ်း ၵၢႆႇၶိုၼ်း ၸမ်ႈတႂ်ႈ ႁၢႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈပဵၼ်မိူၵ်ႈႁၢႆႉၼႆၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ႁၢႆႉမိူၵ်ႈ လွင်ႈႁၢႆႉလွင်ႈလီၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ လွင်ႈႁၢႆႉလွင်ႈလီၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေမီး ၼႆၵေႃႈ လ တၢင်ႇၶၢတ်ႇၵႅၼ် လီၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈပဵၼ်လွင်ႈႁၢႆႉလွင်ႈလီၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႈၶွပ်ႈၸႂ်တွၼ်ႈတႃႇပီႈၼွင်ႉၶႃႈၶႃႈၼေႃႈ တီႈလႆႈၶဝ်ႈမႃးႁဵၼ်းၶႃႈၼေႃႈ လိၵ်ႈတႆးၼႆၶႃႈ။ ၵေႃႈၼႂ်းတွၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တွၼ်ႈတီႈ แปดสิบสอง ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉမီးတၢင်းႁၼ်ထိုင်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ မီးတီႈၽိတ်းတီႈထုၵ်ႇၵႂႃႇၼႆၵေႃႈ ၶႅၼ်းတေႃႈ ပွႆႇဝၢင်းၶႂၢင်ႉပၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉမီးၽွၼ်းလီၼႆၵေႃႈ ၶႅၼ်းတေႃႈ ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းၼႂ်းၵွင်ႈ YouTube ၶႃႈ တီႈပဵၼ် Tai Version ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈ ၵေႃႈၶွပ်ႈၸႂ်ယိၼ်းၸူမ်းမႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။